โอเคครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง chat สตูดิโอ ซึ่งรีวิวจะเป็นรีวิว add-on คาเมนไรเดอร์อีกแล้วครับ เป็นคาเมนไรเดอร์ V1 เนาะ ก็เป็น V1 แต่ไม่ใช่ แต่เป็นครั้งที่ 4 เนาะ ก็พี่ทำมา 3 รอบแล้ว อันนี้รอบที่ 4 What เฮมเคียตัวน้อยวิ่งเร็วมาก โอเคครับ สำหรับ add-on นี้ก็เหมือนเดิม แต่ว่าทำไมแร่ไม่เกิดแล้วก็พี่ไม่ได้เปิดตัวนี้ไง ถ้าใครอยากเล่นด้วย เดี๋ยวพี่จะวงให้นะ รอแป๊บนึง ถ้าให้ท่านผู้ชมเปิดตัว นี่ เฉพาะเวอร์ชัน 1.16.100 อะ เปิดตัวนี้นะ เปิดถ้าเป็น on นะ ไม่งั้นมันจะไม่เกิด อันที่ปรับไม่ให้มันเกิดก่อน What แปลกดี มันเกิดตรงนี้เนี่ย โอเคเข้าเรื่อง ซึ่งวีนี้เวอร์ชันนี้มันจะเพิ่มของเนี้ย ก็นี้สามารถหาได้จากไอ้ พวกบล็อกมาได้ด้วยนะ ตอนนี้เพิ่มมา 3 spawn 1 บาสเตอร์ 2 ฮิวเกียร์ 3 บอสประจำ วีนี้ อีโว โอเคครับ เราซึ่งอาวุธกัน เดี๋ยวอันนี้สิ่ง อันเนี้ย จะเป็นมาก มันไม่ใช่อาวุธนะ มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกไงอะ เอาไปคราฟเป็นเจ้าอาวุธตรงเนี้ยเนี่ย อย่างเช่นเนี่ย Attack Caliber เนี่ย มันน่าจะมีเสียงตอนตีด้วยเนาะ ก็อีโว เอาหัวแตกแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวเราสอนคราฟกันเลยครับ วิธีคราฟ Zero One นะ ก็คือเราต้องมี โปรแกรมคีย์กับ แร่ฮิเดน อันนี้เอาไว้คราฟเจ้า ก็ไง เดี๋ยวเอาแร่ฮิเดนมาก่อน แร่ฮิเดน โต๊ะคราฟ นี่คือวิธีทำนะนี่วิธีทำฮิเดน 01 นะไดเวอร์ โปรคีมา แร่ฮิเดน นี่ก็ได้เป็นฮิเดน 01 ไดเวอร์ ถามว่าได้ฮิเดนมาจากไหนเหรอ ก็เอามาจาก การฆ่าไอ้พวก ไปไหนหมดอะ ไอ้พวกแร่ฮิเดนมาจากการฆ่า ฮิวมันเกียร์เนาะ 2 3บางครั้งมันจะ drop บางครั้งมันจะ drop เป็นโบไคคีเนาะ ก็อยู่ที่ดวงคุณอะเนี่ย มันจะ drop มาก็อยู่ที่ดวงคุณอะ โอเคเข้าเรื่องต่อ เมื่อได้ฮิเดน 01 ไดเวอร์ แล้วก็มา ใส่กับเอาโปรคีมาใส่กับฮิเดน 01 ไดเวอร์ ก็ได้เป็นคาเมเดอร์ 01 นี่ ก็ข้อสามารถก็ประมาณนี้เนาะ ต่อไป ถ้าอยากทำร่างอื่นก็เอา ทำดาบก่อนดีกว่า ก็คือเอานี้ใส่ วิธีครับไอ้เจ้านี้เนาะ ก็คือท่านผู้ชมต้องคราฟไอ้ไรเดอร์ชิปมาก่อน ซึ่งไรเดอร์ชิปทำแบบนี้ แบบนี้นะ เอาสักสอง แล้วก็นี่ออก เสร็จแล้วก็เอานี้ใส่ข้างบน แล้วก็ได้เป็นนี้ โอเคนะ เข้าเรื่อง แล้วก็เอาเบสมาเสร็จแล้วโปรไคี แล้วซิงคอปเปอร์เสร็จแล้วก็เอาโปรคีนี้เนาะ นี่แล้วก็ได้เป็น Attack Caliber นี่ ต่อไป พี่จะทำเป็น Zero One Metal Cluster Hopper เราก็ทำ Hidden Zero One Driver เหมือนเดิม โอเค เสร็จแล้วก็ Hidden Zero One ไว้นี่ Metal Cluster Hopper โปรคีอะไว้นี่ นี่ก็ได้เป็น Kamen Rider Zero One Metal Cluster Hopper นี่ก็ความสามารถประมาณนี้เนาะ strength น่าจะแรงหน่อย พี่น่าจะปรับไป strength แรงหน่อย พอเป็นร่างเราสุดยอดครับ วิธีทำดาบก็คือ ทำเหมือนเดิมนะ เอาเจ้าเบสมา Metal Cluster Hopper โปรไคคี แล้วก็แบ็คโปรไคคี นี่ เราจะได้เป็นเจ้า ไอเขาเรียกไงอะ ไอดาบของร่าง Metal Cluster Hopper เนาะ ก็ damage มันอยู่ damage อันนี้10 damage นี้ก็10ไม่ใช่ตัว อันนี้เลือดมี20เนาะ เนี่ย ยกเว้นอันเอ้ยเลือดอันนี้ไม่แน่ใจมีเท่าไหร่เนี่ยที่มันเกียร์ อ๋อลืมไป พี่ลืมไปว่าพี่ใส่ร่าง Metal Cluster Hopper อยู่ พี่ต้องถอด เลือดมัน20มาหนึ่งสองยกเว้นใส่เกราะ ใส่เกราะสามไม่ใส่เกราะ ไม่ใส่เกราะสองโอเค วิธีทำให้มันรวมกันก็คือ เราสามารถรวมกันเป็นอันนี้ได้อะ ก็คือเนี่ยเป็นอันนี้ได้ แล้วก็เอา Attack Caliber บวกกับ ไอ้เจ้า ดาบอันเนี้ย ร่าง Metal Cluster Hopper จะได้เป็นอันนี้ ซึ่งอันนี้ได้เป็น20มาบวกกัน ก็คือทีเดียว โอเคครับสำหรับ Zero One ก็ผ่านไป ต่อไป Ex-Aid เนาะ ก็คือท่านชมต้องไปหา กาแชท ซึ่งกาแชทจะ drop พวก บาสเตอร์ วัด เอาซีโร่กัน drop จากพวกบาสเตอร์เนาะ ขอดาบนี้สิ ทีเดียว เนี่ยมีแค่นั่นแหละ drop เอา ซึ่งวิธีทำ Gamer Driver เราต้องทำ Gamer Driver ก่อน ซึ่งเราต้องมี Mighty Action X กาแชท แล้วรวมกัน ก็ได้เป็น Gamer Driver ของ Ex-Aid ซึ่งวิธีทำ Ex-Aid ก็คือเดี๋ยวขอครับ Gamer Driver สัก2อันก่อน เพราะเราต้องใช้2อัน โอเค ทำ Ex-Aid ก็คือเอา Gamer Driver มากาแชทมา แล้วก็ได้เป็น Ex-Aid นี่ ก็ความสามารถจะเหมือนกับ Zero One เลย ต่อไป เราต้องไปหากาแชทที่ชื่อว่า Maximum Mighty X เอาเบสมาก่อน เราต้องใช้เหมือนเดิม เอา Maximum มา Gamer Driver มา นี่ เราจะได้เป็น Commander Ex-Aid Maximum Gamer
変身。
ก็ <coughs> โอ้ย มันจะอึด โอเค วิธีทำดาบกาชคอนเบเกอร์ ก็คือเราต้องมีเบสอันนี้ช่องเดิมไว้ที่ช่อง X อันนี้คือวิธีทำค้อนเนาะ วิธีทำค้อน หนึ่ง สอง เสร็จแล้ววิธีทำดาบ แล้วก็ค้อนมานี่ จะเป็นดาบ ค้อนมี damage คือ 7 หนึ่ง สอง เมื่อกี้ติดคีย์กันด้วยอะที่กระโดดอะ หนึ่ง สอง สาม ต่อไปดาบ หนึ่ง สอง จะกระโดดอะเอามาใหม่ โอ้ยกระโดดไม่ทัน ก็ได้เป็นดาบคือ 10 ค้อนคือ 7 ต่อไปวิธีทำบิวก็คือเราต้องไปหาฟูลบัตเทิลมา เสร็จแล้วก็แปะเราต้องหาบัตเทิลไปปิดแทงก่อนนะ เสร็จแล้วไปวางวันนี้เลยอะ ไปนั่งเลย นี่เป็นบิว วิธีทำคอสก็คือเอาดราก้อนมา ปึ๊บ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 นี่ นี่ให้ชิน นี่ครับจะเป็นคอส คอสจะมีความสามารถเยอะกว่าบิวหน่อย โอเคครับวิธีครับดาบก็คือเราต้องมีเจ้าเบสนี่อีกแล้ว แล้วก็ฟูลบัตเทิล นี่จะได้บิวคาเชอร์ ส่วนวิธีทำดาบของคอสก็คือดราก้อนมาเสร็จแล้ว นี่จะเป็นดาบของคอส หนึ่ง สอง นี่เป็นคือ 10เนาะ ก็บางครั้งมันก็ไม่ใช่ 10โอเค ก็ต่อไปเป็นของซีรีส์คาเมนไรเดอร์คาบุโตะพี่เทพเทดูนั่นเอง ซึ่งอันนี้น่าเสียดายหน่อยก็คือของอัพแต่พี่ใส่สปีดมาแล้วแต่รู้สึกเหมือนตอนที่พี่ใส่ปุ๊บแล้วพี่ออกแล้วพี่กดตกลงไปแล้ว แล้วเหมือนว่าจะบั๊กอะมันไม่ขึ้นให้ ก็วิธีทำคาบุโตะเซกเตอร์เราต้องมีเจ้าคาบุโตะมินิกับคาบุโตะเซกเตอร์ เอาคาบุโตะเซกเตอร์ไว้ตรงกลางแล้วก็คาบุโตะมินิเซกเตอร์สิ นี่จะได้เป็นคาบุโตะ ร่าง เป็นร่างที่สวมเกราะนะครับเมื่อเอาคาบุโตะใส่นี้จะเป็นร่างแคสออฟ โอเคแล้วก็ต่อไปแคสออฟ นี่ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับคาบุโตะ คาบุโตะก็ไม่มีอะไรมากหรอก เฮ้ยบิวพี่ก็ลืมพูดไปลืมทำร่างนั้นให้ Genius Form วิวอะก็คือเราต้องมีโค้ด Genius Button Genius ไว้ตรงกลาง โอเคได้แล้ว นี่ไงได้ละ ต่อไปทำ Double Driver ก็คือเราต้องไปหา เจ้าไก่แมมโมรี่2อัน ไซโคนโจ๊กเกอร์ ไซโคนโจ๊กเกอร์เสร็จแล้วก็ไก่ เมมโมรี่มาตรงนี้ รอบเลยได้เป็น Double Driver เสร็จแล้ว Double Driver ตรงนี้ เราสามารถจะเป็นคอมพิวเตอร์ double ได้ นี่ ซึ่งของธรรมะก็ประมาณนี้เนาะ ก็น่าจะหมดแล้วมั้ง โอเคน่าจะหมดแล้ว ก็สำคัญอะการทำวุธเลยคือเจ้า เบรสอันนี้ ก็วิธีทำไอตัวคอกอัพก็คือคาบุโตะมินิ บวกกับคาบุโตะเซกเตอร์ ไอคอกอัพ ตอนแรกพี่ใส่ speed ให้เนาะแต่รู้สึกมันน่าจะ bug ตัว ก็ช่างมันนะ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ขอกราบลาแล้วครับ นี่นั้นต่อนั้นพี่จะลองสู้กับ เจ้า ยูให้ดูก่อนแล้วกันเนาะสักตา ก่อนลา มาอีโว อ่ะอีโวให้2ตัวเลย ผมจะแค่ดาบเดียว ให้ถึง เราไป20นะ ต่อไปพี่จะใช้เป็นเจ้า คาเมนไรเดอร์คาบุโตะ ในร่างมาร์กนะ มา ตีตรงหัวเลย อึดนะ อึดนะ ตอนนี้ผมตายแน่ มัน สวย มา ขึ้นมา มาสิ มา โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้เนาะ ก็ใครอยากไปตีพวกมอนสเตอร์นี้นะ เดี๋ยวมันเอาดูเอา ไปแล้วครับ บ๊ายบาย